คำว่าเหนื่อยและหนักก็คือเพราะว่าเราเป็นคน leader เป็นคนริเริ่ม
อือฮึ
create สร้างสรรค์ในทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยเราเริ่มต้นกันมาหมดตอนพอพี่สร้างแบรนด์เนี่ยเราก็ต้องพยายามให้ประคองแบรนด์เราเนี่ยให้มันเกิดให้พอมันเกิดแล้วเนี่ยมันเหมือนกับว่าเรายืนอยู่ในบางคนก็บอกว่าเหมือนกับเราเป็นแชมป์แต่การที่จะครองให้แชมป์อยู่นานที่สุดเนี่ย
อืม อือฮึ
มันยากกว่า
ยากมาก
มันยากกว่า
อื
ตรงนี้ยากมาก
เขาเรียกว่าคนสมัย
มๆๆ
มันก็เหนื่อยแล้วมันก็หนัก
ก่อนว่าทำให้เรารวยอะเนาะ <chuckles> ใช่
อ๋อ
ใช่พอเราเหนื่อยและหนักเนี่ยสิ่งหนึ่งที่ดีอย่างนะที่พี่เนี่ยจับ เอ่อการขายของเนี่ยชิ้นใหญ่เลยตอนที่มาสร้างแบรนด์แม่พี่เองเนี่ย
ค่ะ อืมๆ
ก็คือจะหิ้วกระเป๋าใบหนึ่ง direct sale ไปถึงลูกค้า
เอาอย่างงั้นเลยเนาะ
ใช่แล้วลูกค้าเนี่ยเป็นใช่
เริ่มต้นอย่างนั้นเลยเหรอฮะ อ๋อ
ไม่ได้ขายชิ้นเล็กนะ เป็นคนที่ใจกล้ามาก
อืม
แต่ก็ปรากฏว่าดวงหรืออะไรไม่รู้จับพลัดจับผลูก็ขายได้
ได้
อืม
โอ้
ขายได้หมดแล้วก็เราก็ได้เครดิตอะไรมาแล้วก็ขาย
นี่ไงอานิสงส์ค่ะอานิสงส์ที่ช่วยเหลือครอบครัวมาด้วยนะหนูว่า
ขายทันเข้าเช็คอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็ปรากฏว่าลูกค้าผู้ใหญ่ที่เราไปหาเนี่ยท่านก็เอ็นดูพี่เพราะพี่ยังเด็กๆอยู่
อืม
แล้วก็แบบบ้องแบวเราก็พูดอะไรตรงๆเขาก็ชอบแล้วก็รู้สึกเออเราจริงใจ
อือฮึ
ครับ
ใส่ซื่ออะไรอย่างเงี้ยขายแล้วก็รู้สึกจนทุกวันนี้ก็ยังเป็นลูกค้าที่รักกันอยู่
อือฮึ ตอนนี้นี่คิดว่าเราประสบความสำเร็จที่สุดในชีวิตแล้วหรือยังคะ
อืม
ไม่ไม่คิดอย่างนั้นอย่าไปมองงั้นเพราะถ้ามองงั้นมันก็เหมือนกับเราเออ
อืม
หลงตัวเองจะไปคิดอย่างนั้นเราต้องมองว่าตราบใดที่ชีวิตเรายังมีอยู่เนี่ยเราก็ต้องทำอะไรไปไปเรื่อยๆไอ้คำว่าประสบ
อืม เยี่ยม
อืม
ความสำเร็จตอนนี้ทางโลกคนเราจะประสบความสำเร็จมันต้องทางธรรมช่วยเหลือสังคม
อา อื
ช่วยเหลือเพื่อนมนุษย์
ม ๆ ๆ
ซึ่งตอนนี้พี่ก็ช่วยไปแค่บางส่วนเอง
ค่ะ
เรียกว่าชีวิตเรายังไม่จบเนี่ยมันยังมีอะไรให้เราทำอีกเยอะ
นาน
อืม
อืม
นะ
อันนี้อุ้มอยากรู้นิดหนึ่งค่ะ ท่านผู้ชมก็คงอยากรู้เหมือนกันว่า พี่ชูชัยเนี่ยประสบความสำเร็จมา พอประสบความสำเร็จแล้วเนี่ยเคยรู้สึกว่าเรามีอะไรล้มเหลวผิดพลาดที่สุดในชีวิตเราไหม
อืม บังเอิญนะชีวิตพี่บังเอิญมันมันมีเรื่องผิดพลาด
ไม่มี
เออบางเคยบางครั้งย้อนไปนะว่าเอ๊ะเราเคย fail ไหมเคย
อืม
เคยมีอะไรผิดพลาดไม่มีมันขึ้นมาเป็นที step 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 อาจจะ
อื ม
อืม
เกี่ยวว่าเราเป็นคนที่ค่อนข้างวิเคราะห์
คิด
จะทำอะไรตีโจทย์ให้แตกแล้วชอบมองผลลบมากกว่าผลดี
นาน อืม
คนเราสมมติว่าเราจะทำธุรกิจอะไรส่วนใหญ่จะมองว่าสมมติว่าฉันอยากจะทำไอ้นี้ก็จะมองว่าฉันต้องทำให้ได้แล้วก็ทำเลย
อือฮึ แล้วมันก็ไม่พลาดเลย
แต่จะไม่วิเคราะห์ไม่ไม่พี่จะตีก่อน
อืม
ตีก่อนเลย
อืมพี่ตีโจทย์ก่อน
พี่ตีไม่ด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 ี
อ๋อ
อ่าฮะอ่าฮะ
โอ้
ไอ้ที่ไม่ดีแล้วยังมีดีแล้วเป็นหกสิบเจ็ดสิบเราถึงทำแต่
นะ อือฮึ
อืม
ส่วนใหญ่คนเราเนี่ยเวลาทำธุรกิจอะไรจะจะเข้าข้างตัวเอง
อือฮึ
ครับ
แล้วมันก็จะพลาดเพราะก็ไม่ไปมองจุดที่ด้อยไง
อืม
อ๋อ
แต่แต่พี่ไม่พี่จะต้องมอง
ค่อย
มันจะต้องไม่ดีตรงนี้นะมันต้องมีดีตรงนี้ตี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 ปรากฏแล้วถ้าห้าสิบห้าสิบน่าจะทำได้
ๆอืมอืม เราก็ไม่ได้รีบตัดสินใจด่วน ทุกอย่างผ่านการกลั่นกรอง
ใช่พี่ต้องใช้วิเคราะห์ต้องมีสติอยู่ตลอด
พิจารณาเนาะต้อง
อืม
แล้วนะมันก็เลยไม่ค่อย
พิจารณาก่อน
อันนี้ก็เป็นเป็น
ไม่ค่อยพลาด
เป็นตัวอย่างที่ดีนะคะ ที่แบบว่าที่ท่านผู้ชมอาจจะเห็นว่าแนวทางในการดำเนินชีวิตของพี่เขาเนี่ย เขาจะผ่านการกลั่นกรองในชีวิตทุกๆ
เราเวลาอยากได้อะไรเนี่ยก็เรียกว่ากิเลสเริ่มมาจับแล้ว
ทุกๆระดับ อืมใช่
ฉันอยากจะเปิดผับสมมติคนอยากเปิดผับก็ไม่ไปมองหรอกว่าไอ้ปัญหามันจะมีอะไรยาเสพ
อือฮึ
<laughs> อืมอืม
ติดไหมเด็กที่มาทำลายมันจะมีอุปกรณ์ของเสียลงทุนเท่าไหร่ ตำรวจมาวุ่นวายก็ไม่ก็แบบก็รู้ว่าฉันจะเปิด
อืม
ครับ
อ่ะแล้วผลสุดท้ายเกิดมีปัญหาพวกนี้เขาคิดไหมไม่ได้คิดลูกน้องต้องกินไหมต้องกินถูกไหมของที่
อืม ใช่
อือฮึ
สั่งมาแล้วไม่ต้องจ่ายเหรอ
เพราะว่าส่วนใหญ่นะ
นี่คือปัญหาทั้งสิ้นแต่อย่างพี่เวลาทำพี่ต้องตีโจทย์เลยอะไรที่มันจะต้องมาและไอ้การจ่ายเนี่ย
ครับ
มันคือสิ่งที่ต้องแน่นอนแต่ไอ้รายรับนี่มันไม่ชัวร์
อืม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 
อืม
ถูกไหมคนเราจะไม่คิดตรง
ค่ะ
ราย
นี้
รายจ่ายมันคือคอร์สแล้ว
รายจ่ายเนี่ยมันคงทนถาวร
ถาวรแล้ว
อืม
แต่รายรับเนี่ยมันไม่ถาวร
ไม่ถาวร
อืมมันไม่แน่
เพราะมันเปิดมาเหมือนกับโยนลูกเต๋ามันจะออกมาเป็นบวกหรือลบเรา
อ่า อะไร
อืม
ไม่รู้เพราะฉะนั้นต้องตีโจทย์ให้ว่ารายจ่ายแล้วทำไปแล้ว
ก็ได้ อืม อืม
รายรับ cover ไหมถ้าวิเคราะห์ทุกสิ่งทุกอย่างแล้วเนี่ย
แหม เหมาะกับสภาวะเศรษฐกิจแบบนี้มากเลย
เกินห้าสิบห้าสิบ แล้วเราค่อยดูว่ามันควรทำไหม
ครับ
อืมอืม
อยากให้ผู้ชมทางบ้านฟังชัดๆเลยว่าไม่ว่าเราทำอะไรก็ตามแต่เราคิดไตร่ตรองพิจารณาให้ให้มันจบเลยอ่ะ
อืม เขาเรียกพูดง่ายๆคือต้องมีสติ
ค่ะ
มีสติสำคัญ
อืมนะคะ
สติสำคัญ
เลย
ยิ่งสภาวะทุกวันนี้นี่ยิ่งถ้าไม่มี
ที่สุด
ไตร่ตรองให้มาก
สตินี่เราพลาดกันง่ายๆเลยนะคะ
ใช่คนเราส่วนใหญ่ตอนนี้มันจะมีแต่ความอยากแล้วก็อยาก
อือฮึ
อืม
อยากไม่รู้จะซื้อเลยคำว่าอยากเนี่ยเป็นที่มาของกิเลสทั้งปวง
มันเป็นทุกอย่าง
แล้วแนวคิดของพี่เขานี่คือ
ใช่
มันเหมือนกับเป็นแนวคิดที่ดีมากแล้วก็มีหลักธรรมสอดแทรกอยู่ในตัวอุ้มก็เลยอยากจะทราบว่า
อืม
พี่มีหลักธรรมอะไรในการดำรงชีวิตคะ
โอ้ก็คือเมื่อก่อนเนี่ยพี่ก็จะแบบ
อืม
เอ่อตั้งใจบนพื้นฐานของคุณธรรม
อืม
ซึ่งอันนี้เวลาบางคนบอกฉันก็เป็นคนดี
อือฮึ
อืม
แต่คำว่าคุณธรรมนี่มันตีออกมาได้ห้าอย่างนะ
อ่าอย่างไร
อ่าห้าอย่าง
หนึ่งคือความกตัญญู
ความกตัญญูหนึ่ง
กตัญญู
รู้คุณ
กตัญญู
สองซื่อสัตย์
อือฮึ
สามรับผิดชอบสี่
ซื่อสัตย์
อืม
เสียสละ
อืม
ห้าเนี่ยคนจะไม่ค่อยทำกัน
คืออะไรคะ
รักในเพื่อนมนุษย์
อื
โอ้น้อยคนมาก
อย่างเช่น
ม
เลย
ที่วันนี้ที่อาจารย์บอกว่าเออตอนนี้จะมีการสร้างห้องน้ำเนี่ยถ้าคน
ครับ
อือฮึ
มีจิตศรัทธาบริจาคเข้ามาเยอะๆนี่คือการช่วยเหลือเพื่อนมนุษย์
ค่ะ
ใช่
และสิ่งที่เขาเรียกว่ามี reaction
อือฮึ
อืม
สิ่งที่เราทำไปหนึ่งเราจากคนละจากเราตัวคนเดียวเนี่ยนะ
ค่ะ
ครับ
ช่วยคนร้อยเป็นพันที่มาใช้ส้วมสาธารณะ
อืม
ไอ้ร้อยพันเนี่ยจะตีเข้ามาหาเรานี่คือบุญแล้วนะ
อืม
อืม
อือฮึ
แค่คิดเราก็เป็นสุขแล้ว
เห็นไหม เห็นไหม
อยากให้ผู้ชมทางบ้านเนี่ยบริจาคเข้ามาเยอะๆสิ่ง
นะ อืมอืม
สิ่งพวกนี้มันมันไม่ได้เหนือบากกว่าแรงเนี่ยทำกันไปเถอะ
อือฮึ
ครับ
แล้วมันจะมีอะไรดีๆในชีวิตเยอะ
ใช่ หลักของพี่เขาห้าข้อนี้
สุดยอดเลย
สุดยอดเลยคือเริ่มต้น
อยู่ในมงคลสามสิบสามสิบแปดประการที่พระเจ้าท่านวางไว้เลยนะฮะ
ใช่
ใช่ไหมคุณอุ้
เนาะ
<laughs>
มที่เราเป็นวันปีใหม่ที่เรา
ค่ะในช่วงปีใหม่เนี่ยเราก็จะมี
บอกแล้วที่เราแนะนำให้ให้ผู้ชมทางบ้านดู
มงคลสามสิบแปดที่จะแนะนำให้ให้ท่านผู้ชมเนี่ยได้ได้สร้างบารมีง่ายๆกันนะคะ
สร้างใช่การสร้างบารมี
ซึ่ง ในชีวิตพี่ชูชัยก็จะมี
สวดมนต์ทำใจให้มันสบายๆแล้ว
อืม
ใช่
เราก็อยู่ในมงคลสามสิบแปดประการ
อือฮึ